จะมาท่าไหนนะเรานี่จะโดนหลอกอย่างมั้งนะทีแรกนะ
ครับผม
พอมาประสานงานทานเข้าไปแล้วโอ้โหมันได้ผลจริงๆเลย โอ้โหระบายลมนี่นะคนไหนท้องอืดท้องผูกนี่นะท้องท้องอืดเนี่ยขับลมดีจังเลยโอ้โห ตดดีว่างั้นเนี่ยเอาไปตรงตดดีแล้วทุกคนกินแล้วมันมันมันเป็นไล่ภายในอะถ่ายออกมาดำเลยแรกๆอะถ่ายออกมาดำเลยมาข้างหลังก็ดีเห็นผลแล้วไวด้วยพระเป็นโรคมะเร็งน้ำตัวนี้ไปไล่ข้างในตั้งแต่ว่าหมอบอกห้าสิบห้าสิบมะเร็งโรคมะเร็งของพระองค์เนี้ยนะท่านก็กินไม่เลือกอะพอมากับสารพิษแล้วก็กินน้ำตัวนี้แล้วบอกว่าโอ้โหดีขึ้นแล้วโยมผู้หญิงคนนึงไส้โผล่แล้ว
ช่วย ผมด้วยนะ ครับ
เขาไส้มันโผล่นี้พอเขามากินน้ำตัวนี้เขาบอกโอ้โหนอนหลับดีจังเลยสบายเลยมันนอนหลับสบาย
แล้วปกติก็อย่าง
แล้วนอกจากนั้นหลายคนหลายคนหลายคนแล้วคนนึงเป็นโรคสะเก็ดเงินหลวงพ่อผิวหนูดีเลยเป็นโรคสะเก็ดเงินทั้งตัวแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวจ้าโชคดีโยมมันมาโยมมันมาแล้วน้ำอ่ะอย่าลืมมาไปทานด้วยน้ำตัวเนี้ยนะโอ้โหเห็นผลอ๋อดีโยมมาไปทานด้วยนะเดี๋ยวจะดูเป็นสาวขึ้นไม่ใช่น้อยเลย จะเต่งตึงไม่ใช่น้อย <laughs> เอาจริงๆเออ